คืองาน art fair คือต้องเสียเงินค่ะ <laughs> ก็คืออยากจะให้เก็บเงินไว้นะคะ ถ้าเรารู้แล้วมาครั้งที่หนึ่งแล้วชอบยังไม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็เก็บตังค์ไว้ก่อนปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่คือโดนัทชอบ มันโดนัทว่ามันสนุกค่ะ แล้วมันมีคนทุก generation อะรวมกันอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็จริง ๆ แล้วงาน art อะค่ะ ถ้ายังไม่พร้อมไม่ต้องซื้อได้นะ
เป็นโอกาสที่ดีอะเพราะว่า ผมไม่เคยมาแสดงงานที่ Hotel Art Fair เลย อันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกัน แต่ว่าผมเคยมารอบหนึ่ง เออผมเคยมาแต่ไม่รู้เขาไม่ได้จัดที่นี่ปะ
เขาจะย้าย
จะเอาเขาจะเปลี่ยนที่ไปเรื่อย เออผมก็เคยมาแล้วก็ รู้สึกว่าตอนที่มาครั้งแรกก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากลองมาจัดสักครั้งหนึ่งเหมือนกัน
สามคนรวมตัวกันเพราะแป้งนี่แหละค่ะ คือแป้งเป็นคนกลางที่รู้จักน้องแจงสนิทกันอยู่แล้ว แสดงงานด้วยกันบ่อย แล้วก็ส่วนน้องปิ๊งเนี่ยเราตามงานเขาใน IG แล้วก็แบบเราก็ชื่นชอบงานน้องมานานอะไรเงี้ย เราก็เลย ชวนเลย ชวนละกัน เพราะว่าเรารู้สึกว่างานเราสามคนเข้ากันได้เป็นมีความเป็นผู้หญิงที่รสชาติต่างกัน มารวมกันแล้วก็น่าจะสนุกดีค่ะ
Art Collector ที่เกิดจากงาน Hotel Art Fair มันก็เยอะ ที่ว่ามันแบบมาถึงแล้วเห็น vibe เห็นได้คุยกับศิลปิน เพราะมันใกล้ตัวมันไม่เหมือนไปแกลเลอรี่ไม่เหมือนไป museum ใช่ไหมที่แบบ เป็นกำแพงขาวๆแล้วเราทำไงเราต้องเดินถอยหลังนิดนึงไหมเราต้องเดินถอยหลังไหม <laughs> หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็เลยรู้สึกว่าเอออันนี้มัน cozy แล้วเขาให้เห็นว่า <coughs> เวลาของไปอยู่ในบ้านอยู่ในอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
Hotel Art Fair อย่างที่บอกวันนี้วันสุดท้ายนะคะ จัดที่โรงแรม Intercontinental สุขุมวิทนะคะ ชมฟรีด้วยค่ะ